และถ้าวันนี้คุณคือคนที่อยากออกมาสร้างแบรนด์ สร้างสินค้าที่เป็นของคุณเอง แต่คุณยังนึกไม่ออก ดิฉันจะมาบอกคีย์ของคุณในวันนี้ในการสร้างแบรนด์นะคะ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเริ่มต้น คุณจะเริ่มต้นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันหนึ่งคุณบังเอิญมีสินค้าตัวนี้แล้วคุณต้องการที่จะขายมันออกไปซึ่งในตลาดมันไม่มี และคนก็ต้องการมันด้วย ถ้าหากว่าคุณยังไม่เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างตัวตนวันนี้ คุณจะต้องไปเริ่มใหม่ใช้เวลามันจะช้ากว่าคนอื่น การที่เราเตรียมไว้เตรียมสร้างตัวตนไว้ตอนนี้เลย สร้างแบรนด์ของคุณไว้ตอนนี้เลยในขณะที่คุณยังไม่มีสินค้า คุณมาสร้างตัวตนก่อน ไม่จำเป็นจะต้องมาขายอะไร หรือไม่จำเป็นจะต้องออกมาเพื่อที่จะมาแย่งตลาด หรือว่ามาแย่งลูกค้ากับใครอย่าไปคิดตรงนั้นนะคะ สิ่งที่คุณมีมันเป็นอะไรที่คนอื่นไม่มี สิ่งแรกที่เราจะต้องเริ่มต้นในการสร้างแบรนด์ เราจะต้องรู้ก่อนว่าแบรนด์ของคุณเป็นหน้าตาอย่างไร เอาจริงๆ พอคุณเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ย คุณจะต้องหาสินค้าหรือว่าคุณเคยใช้สินค้าชิ้นหนึ่งที่มันดีมาก แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ ผลิตภัณฑ์วิตามินบางตัวเนี่ยมันช่วยในการต้านมะเร็งนะ คุณอยากจะบอกคนอื่นไหม และหากว่าคุณอยากที่จะเอามาขายต่อหรืออยากที่จะบอกต่อเนี่ย คนจะรู้ได้อย่างไร หลายๆ คนจะรู้ได้ยังไง หรือเฉพาะกลุ่มเพื่อนคุณเท่านั้นที่รู้ คุณได้ช่วยชีวิตคนจากการเป็นมะเร็ง เพราะการบอกต่อของคุณเนี่ย คุณจะได้อานิสงส์มากมาย จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องมาสร้างตัวตน คุณจะต้องนึกถึงภาพในหัวของคุณว่าคุณต้องการอะไร ความท้าทายอยู่ในนั้น เริ่มต้นด้วยการที่คุณคือใคร ฉันทำอะไรอยู่ ฉันต้องการทำเพื่ออะไร อะไรที่คุณทำได้ดีกว่าคนอื่น อะไรที่เพื่อนชมคุณบ่อยที่สุด อะไรที่คุณเป็น specialist เกี่ยวกับด้านไหน คุณถนัดด้านไหนที่สุดที่เก่งกว่าเพื่อนอะที่เพื่อนต้องเรียกคุณไปใช้บริการทุกครั้งในการที่เขามีปัญหาตรงจุดนั้น คอมพิวเตอร์ไหม คุณมีการเช็คตัวเอง หา DNA ของตัวเองก่อน การหา DNA ของตัวเองก่อน ความถนัดของตัวเอง นี่เป็นการเริ่มต้นในการสร้างแบรนด์นะคะ ช่วยเหลือคนได้นะ ช่วยแก้ไขปัญหาจุดนั้นได้นะ บางทีคุณเรียนหนังสือไม่จบด้วยซ้ำ แต่ว่าคุณเก่งซ่อม พัดลม คุณเก่งซ่อมทีวี คุณจะออกมาสร้างรายได้ตรงนั้นได้มากกว่าคนที่เรียนจบปริญญาด้วยซ้ำนะคะ คุณอย่าคิดว่าคุณมีคุณค่าที่ต่ำ และทุกครั้งที่คุณออกมาใหม่นะคะ มันเป็นการเทสตลาด บางครั้งคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าคุณไปจุดเนี้ย มันจะมีคนเข้ามาสนใจเยอะไหม หรือว่าคุณไปจุดนี้ดีกว่า บางทีคุณถนัด2อย่าง 3อย่าง คุณอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่คนในรอบข้างของคุณเนี่ยต้องการมากที่สุดก่อน เขาต้องการหรือเขามองหาอะไรมากที่สุดก่อน มันเหมือนการที่คุณมี resume การที่คนต้องการรู้จักคุณ อยากจะโอนเงินให้คุณเนี่ยซื้อของทำธุรกิจกับคุณเนี่ย เขาจะต้องรู้จักคุณมากแค่ไหน